ฤกษ์ดีปีมังกร แอนอรดีบอยศิริชัย จูงมือจดทะเบียนสมรสชื่นมื่น ฤกษ์ดีปีมังกรแอนอรดีบอยศิริชัยจูงมือจดทะเบียนสมรสชื่นมื่น แฟนๆร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่อย่างมากมาย ถือฤกษ์ดีต้อนรับศักราชใหม่ปีมังกรสำหรับคู่รักหมอลำชื่อดังแอนอรดีกับบอยศิริชัย ที่ล่าสุดได้จูงมือกันไปจดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันนี้วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา หลังทั้งคู่ได้เข้าประตูวิวาห์ไปเมื่อช่วงกลางปีแล้ว โดยแอนอรดีได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่าวันนี้ได้ฤกษ์จดทะเบียนสมรส ขอกราบขอบพระคุณพ่อผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเมตตาเป็นพยาน และขอกราบขอบพระคุณคุณแม่ภรรยาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นนายทะเบียนด้วยตัวท่านเองแอนกับพี่บอยดีใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณของขวัญจากบ้าน เอ บี ดอกไม้จากแม่ปอดีว่าและคำอวยพรจากทุกๆคนด้วยนะคะ ด้านอาร์ตอัธชัยน้องชายของเอนก็ได้โพสต์ภาพพี่สาวและพี่เขยที่ถือใบทะเบียนสมรส ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันอย่างมากมาย